สัสดีค่ะนะักเรียนชั้นจะผมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะภาพเรียนนี้เป็นภาพเรียนวิชาว,วิทยาศาสตร์มาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะในชั่วโมงที่สองสำหรับในชั่วโมงที่สองถ้านักเรียนเรียนเสร็จแล้วให้นักเรียนทําแบบฝึกผัดวิทยาศาสตร์เล่มสองหน้าที่สิบสี่นะคะถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนหยิบ แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองขึ้นมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะสำหรับนักเรียนที่หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วนะคะให้เรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่14พร้อมๆกับคุณครูนะคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่14ก็จะเป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับเกี่ยวกับ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุนั่นเองนะคะนักเรียนจําได้ไหมคะสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเนี่ยเป็นสมบัติของวัสดุเมื่อถูกแรงนะ้ามากระทําไม่ว่าจะเป็นการดึงการบีบก,การกดหรือการกระแทกนะคะแล้วทําให้วัสดุเนี่ยเปลี่ยนขนาดหรือเปลี่ยนรูปร่างไปแต่สามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ หรือใกล้เคียงกับสภาพเดิมนะคะเมื่อเราหยุดออกแรงกระทําต่อวัสดุนั้นวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นเช่นเส้นยางนะคะสังเกตง,ง่ายๆเลยนะคะเมื่อเราออกแรงดึงเส้นยางเนี่ยเส้นยางเนี่ยจะยืดตัวออกไปได้ใช่ไหมคะแต่เมื่อเราหยุดดึงปรากฏว่าเส้นยางเนี่ยจะกลับคืนสู่สภาพเดิมนั่นหมายถึงว่าเส้นยางมีสมบัติ ด้านสภาพยืดหยุ่นนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งพร้อมๆกันนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งบอกว่าอธิบายวิธีการทดสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุที่ใช้ทาวัตถุที่กำหนดให้ในักเรียนก็ไปดูข้อหนึ่งนะคะเขาบอกให้เราอธิบายใช่ไหมคะวิธีการทดสอบภาพที่หนึ่งคือรูปภาพอะไรคะเด็กๆทราบไหมลูก รู้จักไหมคะวัสดุชนิดนี้คืออะไรวัสดุชนิดนี้ก็คือยางหนังสติกนะคะยางหนังสติกเนี่ยนะคะจะทําด้วยไม้งามนะคะไม้งามไปถึงไม้ที่มีที่มีสองกิ่งยื่นออกมาเห็นไหมคะอ่าเขาจะเรียกว่าหม้งงามนะคะเอาไว้ยิงนะคะยิงนกยิงสัตว์ต่างๆนะคะในสมัยโบราณจะนิยมใช้กันมากเลยนะคะ อ่มันก็คือยางหนังสติกนะคะทดสอบโดยการทำไงคะยางหนังสติกมีสมบัติด,ด้านสภาพยืดหยุ่นเองเพราะฉะนั้นเวลาทดสอบต้องทดสอบโดยการออกแรงดึงใช่ไหมคะแล้วปล่อยนะคะยางหนังสติกจะกลับคืนสู่จะยืดออกนะคะแล้วก็กลับคืนสู่สภาพเดิมเพราะฉะนั้นเวลาตอบนะคะแนวคําตอบก็คือทดสอบโดยการ โดยการออกแรงดึงนะคะแล้วปล่อยอยางหนังสติ๊กจะยืดออกนะคะแล้วกลับคูืนสู่สภาพเดิมนะคะอันนี้ก็เป็นแนวตัวอย่างคำตอบต่อไปข้อที่2ภาพที่2คือรูปภาพอะไรคะภาพที่2คือรูปภาพถุงมือยางนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไว้ใส่สําหรับเวลาทําความสะอาดห้องน้าใช่ไหมคะ,ะหรือเวลาทําความสะอาดสถานที่ต่างๆนะคะเขาก็จะนิยมสวมถุงมือเพื่อป้องกันสารเคมีหรือป้องกันจิ่งสกปรกได้นั่นเองนะคะถุงมือยางนะคะทดสอบโดยการออกแรงดึงถุงยางนะคะแล้วปล่อยถุงมือยางจะยืดออกแล้วกลับ คืนสูสภาพเดิมนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่1และข้อที่2จะเป็นคำตอบที่คายคึงกันนั่นเองอเดี๋ยวคุณครูจะทวนให้หนึ่งรอบนะคะสำหรับคำตอบข้อที่2ก็คือทดสอบโดยการออกแรงดึงแล้วปล่อยถุงมือยางจะยืดออกแล้วกลับคืนสูสภาพเดิม ต่อไปนะคะเราไปดูในข้อที่2เลยนะคะข้อ2บอกว่าหากมีแรงมากระทําต่อวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นมากเกินไปจะทําให้วัสดุมีสภาพเป็นอย่างไรจงอธิบายพร้อมยกตัวอย่างนะคะอันนี้หมายถึงถ้าเราออกแรงนะคะจะทําต่อวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นมากเกินไปยกตัวอย่างเช่น ้านักเรียนนะคะเป่าลูกโปง่งลูกโปงรร่งทำมาจากยางมีสมบัติด้านสภาพยืดหยุ่นใช่ไหมคะถ้าเราเป่าหรือเอาอากาศเนี่ยเข้าไปในลูกโปง่งเยอะจนเกินไปลูกโป่งเป็นไงคะลูกโป่งก็แตกถูกไหมคะเช่นเดียวกับข้อนี้เลยเช่นเดียวกับแนวคําตอบข้อนี้เลยนะคะหรือไม่ก็ให้นักเรียนนึกถึงการเกงกีฬา นะคะแถบเอวเนี่ยจะทําด้วยอย่างยืดใช่ไหมคะถ้าเราใส่ไปนานๆหรือว่าเราดึงเล่นบ่อยๆนะคะแถบยางยืดก็จะเป็นไงลูกก็จะยืดออกใช่ไหมคะหรือเสื่อมสภาพนั่นเองแล้วก็ไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้สแสดงว่าเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแนวคําตอบข้อที่2ก็คือ ถ้าออกแรงดึงวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นบ่อยครั้งหรือออกแรงดึงมากเกินไปจะทำให้วัสดุเป็นไงคะหมดสภาพยืดหยุ่นนั่นเองนะคะอาเดรยครูทวนคำตอบข้อ2ให้หนึ่งรอบนะคะถ้าออกแรงดึงวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นบ่อยครั้งหรือออกแรงดึงมากเกินไป จะทำให้วัสดุหมดสภาพนะคะหมดสภาพยืดหยุ่นนั่นเองหมายถึงว่าไม่สามารถยืดหยุ่นได้นะคะต่อไปข้อที่3ข้อที่3บอกว่ายกตัวอย่างการนำวัสดุที่มีสมบัติสภาพยืดหยุ่นมาใช้ประโยชน์ตามหัวข้อที่กำหนด นะคะเขาให้เรายกตัวอย่างการนําวัสดุสภาพดหยุนมาใช้ประโยชน์อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้จริงๆแล้วคุณครูให้เรียนยกตัวอย่างอย่างน้อยสามชนิดเช่นอันแรกนะคะบอกว่าใช้ทําของเล่นคุณครูยกตัวอย่างให้แล้วหนึ่งอย่างก็คือลูกโปง่งอีกสองอย่างให้เรียนยกตัวอย่างเองเช่นบางคนอาจจะบอกว่าลูกโปง่งลูกบอลยาง ได้ไหมคะลูกบอลยางก็มีสภาพที่อยู่เช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะบอกตุ๊ก,กตายางบางคนอาจจะบอกห่วงยางก็ได้นะคะให้เรียนยกตัวอย่างเพิ่มอีกสองชนิดนะคะนอกจากลูกโป่งแล้วมีอะไรอีกให้ยกตัวอย่างเพิ่มอีกสองชนิดรวมเป็นสามชนิดนั่นเองข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะทีนี่บอกว่าใช้ทําของใช้ วัสดุที่มีสภาพพิยุนเราเอามาทําของใช้อะไรได้บ้างคุณครูยกตัวอย่างให้ว่าเป็นยางรถยนต์อีกสองชนิดให้นักเรียนยกตัวอย่างเองนะักเรียนอาจจะเป็นอาจจะบอกว่าอะไรคะเสื้ออานะักเรียนอาจจะบอกว่าของใช้นะคะทามาเป็นของใช้นอกจากยางรถยนต์แล้วมีอะไรคะอาจจะเป็นผ้าพันข้อเท้าใช่ไหมคะ พันข้อาเวลาที่เรามีอาการปวดเมื่อยนะก็จะใช้ผ้าพันข้อเท้าอันนี้ก็มีสภาพยืดหยุ่นมีอะไรคะถุงมือยางก็ได้นะคะยางหนังสติ๊กก็ได้นะคะหรือใช้ทําส่วนประกอบของเสื้อผ้าก็ได้นะคะอันนี้นะให้เรียนยกตัวอย่างเพิ่มอีกสองิดต่อไปเราไปดูข้อที่สี่ หากต้องการทดสอบว่าลูกโป่งมีสมบัติสภาพยืดหยุ่นหรือไม่นักเรียนจะเลือกใช้วิธีใดในการทดสอบระหว่างการออกแรงดึงหรือการออกแรงบีบนะข้อนี้ให้เรียนเลือกตอบนะข้อใดข้อหนึ่งนักเรียนจะเลือกออกแรงดึงก็ได้หรือนักเรียนจะเลือกออกแรงบีบก็ได้ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเลือกออกแรงดึงนะั้นเอนก็อย่าลืมขีดถูกในช่องเลือกออกแรงดึงด้วยคุณครูบอกว่าสาเหตุที่เลือกออกแรงดึงเพราะเมื่อออกแรงดึงลูกโป่งจะยืดออกและเมื่อหยุดออกแรงเมื่อหยุดออกแรงดึงจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้โดยไม่ต้องเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งหรือถ้าเรียนบางคนบอกว่า หนูมีความคิดเห็นว่าเลือกการออกแรงบีบก็ได้นี่ก็ขีดถูกในช่องเลือกการออกแรงบีบนะเพราะเมื่อออกแรงบีบลูกโป่งที่เป่าอากาศเข้าไปแล้วจะทำให้ลูกโป่งเป็นรอยบุ๋มและเปลี่ยนรูปร่างตามแรงบีบและเมื่อหยุดออกแรงบีบลูกโป่งจะคืนสู่สภาพเดิมนะักเรียนจะสามารถเลือกตอบแบบนี้ก็ได้ นะคะสำหรับข้อที่4นะคะให้เรียนเลือกตอบได้ข้อใดข้อหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สำหรับแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองหน้าที่14ถ้าเรียนคนไหนนะะฟังไม่ทันเรียนสามารถกดย้อนคลิปกลับไปชมได้หรือถ้ามีข้อสงสยัยนักเรียนสามารถไลน์นะคะมาสอบถามคุณครูได้สวัสดีค่ะ